วันนี้ทำตากับหมอแม็กครับ แล้วก็ทำจมูกกับหมอนัทครับเวลาถ่ายรูปตามันตก ส่วนจมูกก็คืออยากให้มันโด่งกว่านี้อีกนิดนึงอะครับ อยากให้มันเท่ากันเฉยๆครับ
ให้ตามันเท่ากันเฉยๆ
ใช่ครับ คือแบบไม่ได้
ไม่ได้อยากให้แบบเปลี่ยนเยอะ
ใช่ครับ
งั้นก็จะตัดหนังออกแค่นิดเดียว เพราะว่ายังไงข้างเนี้ยก็ต้องเปิดเข้าไปเพื่อแก้กล้ามเนื้อตาอยู่แล้วครับ สำหรับเคสนี้นะครับก็เป็นเคสที่ทำตาสองชั้นร่วมกับปรับกล้ามเนื้อตานะครับ เนื่องจากว่าคนไข้เนี่ยมีตาสองข้างไม่เท่ากันนะครับ มีตาซ้ายตกมากกว่าตาขวานะครับ ก็ได้ทำการเปิดแผลยาวนะครับ แล้วก็มีปรับกล้ามเนื้อตาทั้งสองข้างครับ